จะเข้าห้องน้ำเหรอ
ปวดท้องแต่มันไม่มีนั่งสูดเลยไม่อยากเข้า
มีคนบางคน มีคนบางคนไม่เคยเห็นรถยกก็ค่ะ
รถยกตู้คอนเทนเนอร์
รถยกตู้คอนเทนเนอร์ เคยเห็นไหมลูก เออ
คนขับต้องเก่งมากเลยนะ
หนูดูนั่นดิแม่เขายกด้วยอะแต่ว่า
ทำขึ้นเรียงไม่ได้ขนาด ยกมาอีกแล้ว
เออ อยากเห็นนี่แหละ ทุกคนรถยกตู้คอนเทนเนอร์ เหมือนในอยู่ดอนเมืองเลยเนาะ เหมือนแบบสนามบินอะ ยกขึ้นแล้วยกแล้วยกแล้วยกแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ น่ารักนะ ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะยกขึ้นนี่ปะ หรือว่า
ยกวางข้างล่างข้างบนติด
อ๋อ เนี่ยทุกคน เราเลยไม่เห็นเลย เมื่อกี้ไม่ทันที่ว่าเอาขึ้นไปข้างบนสุดใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่
เออ
สุดยอดเลยอะ สุดยอดเลย มาลุ้นกันว่าเขาจะไปถึงทางหนีหรือเปล่า ดูไปเรื่อย
ดูไปก่อนนะเดี๋ยวเข้าเข้า
อ่า อุ๊ย ขออภัย กินน้ำอิ่มจัด
ๆเหลือสี่เหลือห้าปอนด์เดี๋ยวก็ได้แล้ว
ยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้ อ่า ยืนดู ไม่ไม่จับไม่จับเดี๋ยวไฟช็อต จับตรงนี้ ยืนตรงนี้เลยเฉยๆค่ะ โอเค
มันจะยิ่งช็อตเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมันช็อต หนูเคยเห็นไหมเนี่ยรถยกตู้คอนเทนเนอร์ อุ้ยสูงมากี่ชั้นน่ะพี่นับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกชั้น วันนี้เรามาเที่ยว
โอ้
วันนี้เรามาเรามาซื้อ เรามาซื้ออะไร เรามาซื้ออะไรให้ลูกค้าที่บางพีใช่ไหมไม่จับลูก
โอเคจ้ะ
ไปแล้วไปแล้วรถยกไปแล้ว พอดีจอดแวะเข้าห้องน้ำกันค่ะ ก็เลยเห็น เป็นแบบโกดัง อ๋อเขายกใส่รถนู่นรถ เขายกใส่รถไปแล้ว อ๋อแล้วรถเข้ามาแล้วเขายกใส่รถนี่
เดี๋ยวก็ยกใส่ข้างบน
สูงมากเลย เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันอ่ะ นู่นยกใส่ฝั่งนู้นดู
อัด
นู่น เห็นไหมเห็นไหมใช่ไหม
ใช่
เออ เออ
เขาจะ
มีเด็กน้อยไม่เห็นไม่เคยเห็นรถยกตู้คอนเทนเนอร์
หนูว่าใช่รถ
เขาจะเอาใส่รถนั่นน่ะลูก เดินไปเขาจะเอาใส่รถรถจะกำลังวิ่งมา
ดีดีดี